สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดี กัน สวัสดีจ้า ไปไป <laughs> วันนี้จะเอาความน่ารักของน้องโทนี่มาฝาก เดี๋ยวเราจะพากันไป ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวลูกแป๊บนึง มา เราต้องล็อกห้องให้เรียบร้อยก่อน ไป ขึ้นมา ไปค่ะทุกคน <laughs> วันนี้น้องหมาอยู่กับเรา เดี๋ยวก่อนนะคะ โทนี่อย่าวนซิส บราฟ คนดูนะลิฟต์มาน้องจะเข้าก่อนเราอีก ไปจ้า อะไรล่ะ น้องโทนี่ซิส เอ๊ะไม่น่ารักเลย บีต้องเอาเชือกผูกไว้นะทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยค่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราทุกคนจะปล่อยไปเลยไม่ได้นะ แล้วถ้าไปเจอหมาตัวอื่นเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะคะ โนโนรอรอว้าเทโทนี่ โทนี่คอมซิส ซิส คือน้องอะใส่แพมเพิร์สนะเพื่อนๆ เราต้องเอาแพมเพิร์สออก เดี๋ยวว้าเทนโทนี่ เนี่ยจ้ะ ผ้าอนามัยเต็มแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งก่อน มานี่ก่อนลูกลงมานี่ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะนะเพื่อนๆ ไป โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก่อน มานี่ เดี๋ยวบีจะไปเอา เดี๋ยวก่อน ว้าเทปัว นี่เพื่อนๆบีลงมาข้างล่างแล้วนะคะ บีก็จะใส่สายจูงน้องนะ เพราะว่าบีไม่เชี่ยวชาญนะ น้องเขาไม่ค่อยเชื่อบีเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวเราไปที่รถไปเอาสาย สายที่มันยาว เร็วๆ เดินมาตรงนี้ มา นี่ คอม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 โอ๊ย อ้ายโทนี่เฮ้ย ตรงนี้ เพื่อนๆ ตรงนู้นไม่มีคนดี เดี๋ยว ว่าจะพาน้องหมาไปเดิน เดี๋ยวหารถตัวเองก่อนนะคะ อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะรถเราอยู่ตรงไหนอะ นี่ เพื่อนๆเรามาหารถเราไม่เจออะ เราไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึง อ่ะโอเค รถเรา หาที่จอดไม่เจอค่ะมาเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไปไปใช่ไหม นี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยข้างล่างค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เป็นตึกตอนนี้ตึกนี้กำลังซ่อมแซมนะ ตึกของเราอะอยู่ตึกข้างหน้านู่นเลยนะคะ เออ ตอนนี้เขากำลังจะซ่อมแซมนะคะทุกทุกทุกตึกนะเขาจะซ่อมกระจกใหม่นะคะมานี่คมคมคมปัวตัวนี้ว่าซิดมิเดีย ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะซ่อมตึกนะเพื่อนๆก็คือซ่อมกระจกนะคะ ซ่อมทุกตึกเลยเขาจะค่อยๆบูรณะนะตอนนี้มาถึง เนี่ยค่ะเขาก็จะซ่อมทีละตึกทีละตึกแต่ของเราเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมตรงนู้นเลยนะน่าน่าจะเป็นตึกสุดท้ายนะคะที่เขาจะซ่อมนะมันต้องใช้เวลานะ เดี๋ยวบีจะพาน้องหมามาทางนี้มานี่ตรงนี้ตรงนี้ผมเมียปัว คือแบบว่าเอาลงมาข้างล่างไงทุกคนแล้วก็จะให้น้องไปขี้ใช่ไหม มานี่ปัว แล้วทีนี้ถ้าน้องเจอแบบหมาตัวอื่นนะคะ นี่เป็นประมาณนี้เราก็กลัวแบบมันจะไปกัดกันไงเพื่อนๆบีก็จะค่อยเลี่ยงนะ เพราะว่าบีเองไม่เก่งนะคะในเรื่องในการดูแลเนาะและอย่างหนึ่งไม่รู้กฎหมายของเขาด้วยนะเพื่อนๆจะปล่อยไปไม่ได้นะคะ เราจะปล่อยหมาเราแบบว่าปล่อยเลยไม่ได้นะเพื่อนๆนี่จะบีอยู่ตึกนี้ตึกแรก <laughs> เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นว้าแท้โทนี่ว้าแท้หลังซ้ำโอเค โอ้ยต้องไปเอาถุงนะสำหรับหมานะที่จะขี้นะคะตรงนี้ก็คือหมาสามารถที่จะมาได้นะเพื่อนๆแต่เราอ่ะให้สายสั้นๆนะเพราะว่าเรา กลัวน้องแบบว่า กลัวน้องแบบว่า จะไปนะคะถ้าเจอหมาตัวอื่นแล้วแบบเหมือนเขาจะไปทักทายกันว่าเขาจะกัดกัน เพื่อนๆเดี๋ยวบี้จะไปหาถุง ถุงนะคะเพราะว่าเขาจะต้อง ถ่ายนะเพื่อนๆเวลาเขา เวลาที่หมาเราถ่ายใช่ไหม เวลาที่หมาเราถ่ายอ่ะเราจะต้องแบบเก็บขยะด้วยนะเก็บขี้มันเอาไปทิ้งในขยะด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าปล่อยหมาลงมาขี้แล้วก็ปล่อยแล้วปล่อยเลยไม่ได้นะเพื่อนๆโทนี่ว้าเท โทนี่วาซิสมิเดีย โอ้ยหนูอยากไปทางนู้นดีกว่าปะเกมาเกมาเก ไปฝั่งนู้นเพื่อนๆ <laughs> พาไปฝั่งนู้นมานี่เร็วๆปัว โอ้ยนี่แหละทุกคน มันก็เป็นชีวิตในเมืองที่มันก็ค่อนข้างที่จะเรา สำหรับเรานะ มันมันมันก็โอเคแต่เรามีน้องหมาไง แต่เรามีน้องหมาไงเพื่อนๆ มันก็เลยแบบลำบากนิดนึง <laughs> ลำบากตรงน้องหมา เพราะว่าต้องพาน้องหมามาค่ะ มาฉี่มาถ่ายนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวบีจะข้ามถนนเพื่อนๆ ไปฝั่งนู้น ไม่แน่ใจหารถไม่เจอ อ๋อ รู้แล้ว ตอนนี้ยังไฟแดงนะคะ คนยังข้ามไม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าไฟเขียวแล้วคนสามารถที่จะข้ามได้เพื่อนๆ โอเค ไป เก็บมา คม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  วิ่ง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 จ้ะ ไป <laughs> เดี๋ยว นี่จ้ะ เพื่อนๆต้องมาเอาอันนี้ก่อน ถุงขยะค่ะ นี่นะคะ ถุงเขาจะเก็บไว้ให้หมา อื้อหือกลิ่นแรงมาก นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนทุกคนนี่สำหรับหมาขี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เอามาทิ้งขี้หมา มามา ไปเก็บมาเก็บมาเฮีย อยู่ ครับ <laughs> เพื่อนๆ นี่แหละค่ะ บีไม่กล้าปล่อยนะ อืม เดี๋ยวบีจะลองปล่อยดูเพราะไม่มีหมา ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหมาขี้เราก็เก็บขยะนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ แค่ว่าเดี๋ยวบีจะดูว่าไม่ให้มันมีหมาตัวอื่น ฝั่งนู้นนะคะ ห้ามไปนะเพื่อนๆ Verboten นะคะ ก็คือแบบว่าให้ เขาไม่ให้หมาไปฝั่งนู้นนะคะ เราจะต้องดูดีๆนะ เราต้องให้หมาเราอยู่ฝั่งนี้โทนี่ไหน เนี่ยค่ะ ถ้าหมาขี้เราก็ต้องเก็บขยะนี่แหละเพื่อนๆ เก็บขี้หมา โทนี่ ก็ปล่อยให้เขานะคะ เดินเล่นอะไรไปประมาณนี้แหละเพื่อนๆ แต่บีก็จะคอยดูเพราะว่าบีไม่เก่งนี่ เดี๋ยวน้องน้องกำลังจะขี้แล้วเพื่อนๆ <laughs> โทนี่ come here เฮียปัวโทนี่ อันนี้ ไป เป็นที่ของเขานะที่เขาทิ้ง แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาน้องเดินตรงนั้น มาจ้า ไป อันนี้ ทางนี้ทุกคน เนี่ยจ้ะก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆ พาน้องหมาเดินเล่นอะไรได้อยู่ เพื่อนๆตึกข้างหน้านู้น บีอยู่ชั้นบนสุดนะคะ เราอยู่ชั้นสี่เพื่อนๆ เราอยู่ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอ ไฟ นี่ค่ะ มีคนฝ่าฝืนแล้วหนึ่ง ก็เป็น เนี่ยค่ะ เวลาที่เรามาอยู่ในเมืองเพื่อนๆ มันก็จะมีคนหลายๆ หลายๆประเทศเนาะเขาจะมาอยู่ในวีนนะคะ เพราะว่าวีนน่ะเขาจะช่วยเหลือประเทศอื่นเนาะ อยู่ใน อี ยู นะ
ก็จะมีคนหลายเชื้อชาตินะคะ มาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ตุรกี โรมาเนียนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาที่พวกเขามาอยู่ที่เนี่ย เขาก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีที่อยู่ให้ฟรี แล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วย แล้วมันก็จะมีทุกที่เนาะเพื่อนๆ ทุกๆประเทศเหมือนกันนะ ที่มันก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหม บางคนเขาก็มาอยู่ เพราะว่าเขาเดือดร้อนมานะ เขาก็มาทำงานหาเงิน แต่บางคนก็มาอยู่โดยที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศเขาอีก ไม่ทำตามกฎนะคะ แล้วก็ลักขโมยนะ เพราะว่าเขาได้เงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลใช่ไหม แล้วก็ งานการก็ไม่ทำนะคะ มันก็มีคนหลากหลายประเทศนะคะ หลากหลายรูปแบบนะเพื่อนๆ เราก็ต้องนะคะ ระมัดระวังในการใช้ชีวิตในวีนนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ มากๆเลยนะ แล้วก็หลายเชื้อชาติหลายภาษานะ แล้วก็มีข่าวนะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะ ก็จะมีชาวมุสลิมนะคะ เขาได้ไปทำร้ายคนนะคะ ก็ทำร้ายไปหลายคนนะเพื่อนๆ แต่ว่าที่หนักสุดก็คือตำรวจของเยอรมันนะคะ เสียชีวิตเลยยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ มันก็เลยทำให้คนที่เอ่อเขาเกิดที่ประเทศออสเตรียโดยตรงนะคะ เหมือนแฟนบีอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบไม่ชอบเลย คนต่างด้าวนะคะ มาอาศัยประเทศเขาอยู่ คือในความคิดของเขาก็ประมาณว่ามาอาศัยบ้านเขาแล้วก็ยังมาสร้างความเดือดร้อนให้เขา แล้วก็พวกเขาก็จะต้องทำงานหนัก เพื่อที่จะเสียภาษี แล้วก็จะต้องเอาเงินจำนวนนั้นมาช่วยคนที่เขามาขออาศัยอยู่ในประเทศนะ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเรานะคะ เขาก็จะเรียกว่าคนต่างด้าวนั่นแหละเพื่อนๆ และคนพวกนี้นะคะ เขาเข้ามาเขาก็ไม่ต้องไปเรียนภาษานะคะ อย่างบีอ่ะ บีแต่งงานมานะคะ การเรียนภาษามันก็มีถึงสามระดับเลยนะคะ เพื่อที่จะปรับเอาวีซ่า แต่คนพวกนี้เขาอยู่ในส่วนของ อี ยู ใช่ไหม เขาก็ไม่ต้องขอวีซ่า พอเขาเข้ามาอยู่ เขาไม่เรียนภาษา งานเขาไม่ได้ทำ แล้วก็ไม่ทำตามกฎที่รัฐบาลตั้งไว้ มันก็เลยเป็นปัญหา มันก็เลยเกิดความขัดแย้งเนาะเพื่อนๆในแบบความคิดอะ่ะ คือแบบช่วยเหลือแล้วก็ยังมาสร้างปัญหาให้เขา มันก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความละเอียดอ่อนนะ อันนี้บีก็ไม่ได้พูดถึง เอ่อทุกคนนะคะ คือทุกคนทุกประเทศนะ เขาก็จะมีคนดีและคนไม่ดีนะคะ เหมือนกันทุกที่เลย อันนี้ก็ถ้าเรามาอยู่เราก็ต้องเรียนรู้ปรับตัว แล้วก็ถ้าเขามีกฎอะไรอ่ะ เราก็ทำตามกฎดีกว่า ไม่ต้องไปแหกกฎเนาะ มันก็จะได้อยู่สบายนะคะ ทั้งตัวเราเองนะคะ แล้วก็ เอ่อแฟนเราด้วยก็จะได้สบายใจทั้งคู่นะ
และนี่นะคะก็คือการใช้ชีวิตในเมือง การใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์ที่เรามีสัตว์เลี้ยง แต่เราไม่มีสวนนะ เขาก็จะมีพื้นที่นะคะ จัดให้เราสำหรับที่จะเอาสัตว์นะ มาเดิน มาขี้มาเยี่ยวนะคะ แต่เราก็ต้องทำตามกฎที่เขากำหนดไว้ มันจะได้ไม่มีปัญหานะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศในวีนตอนเกือบจะสองทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีแสงแดดอยู่เลยอพาร์ตเมนต์ที่บีอยู่นะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลย แล้วก็ถ้ามองไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นวีน สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะสวยมากๆเลยนะ บีนะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอของบี ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ บีตอบทุกคอมเมนต์แต่อาจจะช้าหน่อย วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันนะ ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.